สวัสดีครับพบกับเกษตรฮันเตอร์นะครับผมวันนี้เกษตรฮันเตอร์ก็มาธุระที่หล่มเก่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับ ผมยิงหนูดูแถวสี่แยกแก่งเซี่ยวนะครับผม นี่ฮะลักษณะ จอดรถยิงยิงหมายก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ ทุ่งนาล้าง อย่างเงี้ยครับเป็นแต่อยู่ข้างล่างนะครับ ผมก็เดี๋ยว เรามาลองดูกันว่าเที่ยวนี้จะหมานเหมือนเที่ยวที่แล้วหรือเปล่านะครับ ก็ดูบรรยากาศสี่แยกนะครับ ผมฝั่งนั้นก็มีนะฮะ ที่ยิงนะ ฝั่งนี้ก็มีนะฮะ ดูสี่แยก นะครับสี่แยกแก่งเซี่ยวนะครับผม
ค่ะสี่แยก แก่งเสี้ยวนะคะ
ครับผมลมลมลมสักด่านซ้ายนะครับ อ่านะครับผมเดี๋ยวไปลอง ชมกันว่าจะได้หมันแบบเที่ยวที่แล้วหรือเปล่าครับ เก็บเสียงนะครับเก็บเสียง เกษตรฮันเตอร์ที่โตละ ตอกเนื้อนะครับวันนี้ เอาตอกเนื้อมา โอเค ดาวดาว ให้เห็นแค่นี้แหละ นะจ๊ะ อ่ะนี่ละ ก่อนจากนะครับ แต้มสองนะจ๊ะ เอา เอล เอล <laughs> เอาครับผม เอลพ่อสามสี่บาทเนี่ยแหละ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูขนาดตัวก่อน โอ้ เกาะคักแท้ น่าจะเท่าๆกันนะครับ ตัวสั่นตอกกับตัว L นะครับ สั่นตอกถ้ามันตื่นแล้วมันไม่ออกก็ L เอาครับแล้วก็ย้ายหมาย นะครับผม โอเคเกษตรฮันเตอร์คือเก่าละ เกือบซอดครับพี่น้องเกือบซอด ดู ยิงซอดนะนี่ด้ามมันนะ <laughs> เดี๋ยวจัดการก่อน ตอกเนื้อคือเก่าเหรอครับ ไปไหนจ๊ะ นี่ครับผมใช้ได้ เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ โอ้ยเพื่อนมันตามอีกหลายตัวเลยนะครับ เกษตรฮันเตอร์ตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาไม้ เอาตัวไม้นะครับตัวนี้ก็โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวโชว์ก่อน อะไรวะ นี่ครับผม เก็บเสียงนิดนึงนะครับ ตัวนี้ พวกมันอยู่เยอะ เห็นไหม เดี๋ยวเอาให้ชม แป๊บนึง ครับผมหลังจากที่เรา สั่นตอกกันไปประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ ผลงานที่ได้ถ้าในคลิปก็จะห้าตัวนะครับผมแต่ว่าอีกสองตัวเนี่ยผมเนี่ยเอาไปให้ชาวบ้านแถวนี้เขาเขาพอดีเขามาจอดถามดูนะครับก็เลยแบ่งให้เขาไปสองตัวนะครับเอาตัวใหญ่ให้เขาไปนะครับผมนี่ฮะผลงาน สามตัวนะฮะ เออพอก็หนูพอใช้ได้นะครับผม นี่ พอกินนะครับพอกินสามตัวนี่ฮะผลงานของตอกเนื้อนะครับผมตอกเนื้อเกษตรฮันเตอร์นะครับ รู้สึกว่าสั่นไป <laughs> ไอสายคล้องหาย นะครับผม นะครับผมแล้วก็ผาก็เป็นช่างหนุ่มป่าซางเหมือนเดิมนะครับ นะวันนี้ก็ จัดไปนะครับผมสามตัว แล้วก็ให้ชาวบ้านไปสองตัวเป็นห้าตัวก็ถือว่าโอเคครับกับหมายเดิมนะครับสี่แยกแก่งเซี่ยวนะหมายทีไรไม่เคยผิดหวังนะครับผม <laughs> โอเคครับผมอ่ะ โชว์หนูก่อน ครับผมเซ็นเตอร์ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ